สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
จ้า กินข้าวไป
กินแล้วค่ะ พ่อกินยังไป
สวัสดีครับ
กำลังจะมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปดูบ้านใหม่ของน้องฮักแพง
ที่
เอามาส่งให้แล้วเอาเทียนไปเบิ่งแม่
ไปกินข้าวนะคะ
ดีใจด้วยจ้าจ้า
เอาเทียนไปเบิ่งเด้อ
อันนี้กำลังจะพูดสุขสันต์วันเกิดพ่อหน่อย
อ๋อ มื้อนี้วันเกิดพ่อเพิ่น
อาจจะมาสายแน่ค่ะเพราะว่าตื่นค่ำ
ตื่น เสื้ออยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่งนอนแสบนอนนัวคือหยังนี่ตัว
ไม่รู้ตื่น6 โมงแหมพี่อันพี่หลิว
อืม
ใช่ละบ้านหลังใหม่
โอ้โหโอ้ โอ้โอ้อิหยังเนาะบัด เอวฮัลโหล ฮัลโหลอย่าฝ่าเปิดเพลงฮัลโหล ฮัลโหล
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ใส่เต็นใหม่เพิ่น
แต่งหน้าสร้าง
ตลาดนัดคลองถม
อุ้ยหนูอยากไปย่างแหมพี่
อยู่ไส
พี่หลิวหนูมักปัทวีก่อน
อยู่ไส
มันอยู่ไหนคะ
เออก็อยู่ไสก็จังหวะ
ที่กรุงเทพเนี่ยแต่หนูก็รู้
เดี๋ยว จะไปนอนด้วยอยู่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ได้ค่ะเฮ้ยลีเดอร์
บ่เล่น
โอ้นอนคือเก่า
บ่ บ่นอน บ่นอนน้ำแล้ว ใส่นี่บอกโอ้ ปะโท ขออนุญาตเข้ามานะคะ ป้าดเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้อง ปะโท
หลังใหญ่โอ้ขนาด
แบ่งเนี่ยที่ไว้ให้จะกรอนให้เด้อ
โอ้ยตีลังกานอนก็ได้ซะนี่
พ่อได้มองสิงใหม่แล้ว
เออเออ
นี่ล่ะสิมาสิงอยู่นี่ล่ะจังหน่อยนี่ บ่มาดอกบ่เล่น เออ
เห็นในบ้านแม่ฮักเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดผามาให้อยู่
อ๋อจะเริ่มซื้อ
ก็อภินันทนาการบ้านหลังนี้จากผู้ใดแน่เนาะค่ะ
ก็มีพ่อชู
มีใครบ้างคะ
มีพ่อชู
พ่อชูแล้วก็ใครอีก
ก็ หนูแหม่มแม่หนูแหม่มส่วนหนึ่ง วันนั้นเอา
หนูแหม่ม
1,000ผมไม่เอา ผมจะซื้อตัวนี้ให้เลยบอกว่าผมจะเก็บไว้ซื้อเต็นท์ให้ แล้วก็เงิน FC ที่ไม่ออกนามอีกส่วนหนึ่ง
โอ้
ขอบคุณ FC
เต็นท์ราคาหลังนี้ประมาณ 3,200
น้องหักแพง
หลังจากส่วนลดเรียบร้อย
บ้านหลังไม่ให้เหลือแต่เพื่อนนี่เจอว่าท่านไหนซื้อเขาบ้าน
เอาเตียงน้ำบ่
วันนี้เจอมีราคาซื้อแล้วค่ะอยู่ในรถค่ะ
อ๋อบ่ทันขนลงมาแต่
แม่นจ้าแม่
ก็มีนี่ไง ก็หนึ่งหรือคือเตียงนอนยังไง ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งก็ กระติกน้ำร้อนยังไม่มา
เออ
เดี๋ยวคนก็ไปบ้านคนแล้ว
กระติกน้ำร้อนอยู่หลังรถเด้อ
ครับ
พัดลมยังสายหน้าเลย
อันนี้มานั่งไลฟ์สดก็สบายมาก
ห่อนหนาว
ห่อนข้างหนาวเอาดี
หนาวห่อน
นั่งในไลฟ์
ใช้เวลาเก็บโดนมาแล้ว
มาโดน
เพราะอันนี้เป็นสปริงเพราะสปริงปุ๊บจะนิ่มปุ๊บผมไปดูเขาแล้วที่ว่าเขาซื้อไปตลาด
กลางโดนเตือนว่าค่ะพ่อกลางสองคนติ
แม่ช่วงแรกๆมันก็ยากตรงนี้เนี่ย
โอ้
ขาไปเอาขาลันลงมันต่ำจะตอนนี้ค่อยท่วงออกท่วงออก
เสานี้ผมสั่งบอกว่าเอาเสาใหญ่บอกเสาเล็กผมไม่เอาเพราะว่าจานมันหักเวลาลมมาอย่างเงี้ยจานมันหักบอกเสาใหญ่
หายใจออกดีเนาะปะนี้เนาะ
แม่โดมเลย
เบิ่งโลงเนาะอีหลี
ก็คือเงื่อนนี่ละเงื่อน
เพราะอันนั้นมัน
ซ้ำห้องนอนห้องนึงเลย
ฟ้าตามร้านมันก็หันใจ
ถ้ามันแคบแล้วบัดพวกเขาแง่กันอยู่บัดอยู่กันหลายคนบัดก็จังแย่งอากาศกันเด้
เออ
หายใจกันมาออกเด้ปะนี่
ห้อนก็ห้อนเด้อ
เออ
เจ้าต้องได้เพิ่มค่าเลี้ยงให้พนักงานอีก
แม่หนูบ่มีเงินเดือนหนูสิเพิ่มให้หมู่ได้จังได
เราเป็นผู้จัดการ
ค่าโตหนูก็บ่ได้
เออ นั่น
อันผู้จัดการหนูก็บ่ได้เงินเดือนได้แม่
ฟังฟัง
ฟังเด้อหน่อย ฟังแม่
ที่บ่ดีบ่ได้ตัดเงินเดือน
บ่ได้
ตัดเงินเดือน
มันตัดเงินเดือนมาโดนแล้ว
หน่อยเฮ็ดหนังงงเลย
แม่บ่มีรายได้เลยนี่แม่บ่มี
ฮักแพงเธอคิดยังไงบ้างคะ
มันคือการโกหกค่ะ
วันนี้เจ้าภาพใหญ่เลี้ยงข้าว
เลี้ยงเตี๋ยว
เลี้ยงเตี๋ยวฉลองเต็นท์ใหม่หรือว่าบ้านใหม่
คือทำไม
ที่ผมเคยลั่นวาจากับพ่ออาทิตย์กับทุกคนว่าจะน้องฮักแท้งร้องเพลงรอรักที่หัวลำโพง
เปิดตัวหน่อยไปหันไปทางไหน
กับอีกเพลงหนึ่งอะไรนะฮักง่ายหลายตายกระซังสองเพลงผมจะหาเงินรวบรวมซื้อเต็นท์ให้หลังหนึ่งอันนี้ก็คือสองเพลงที่น้องประสบความสำเร็จ
อีหน่อยจะไม่เสียบปลักตะยาน
นะครับ
แขนมันไม่เหล็ก
ข้างใด
พัดลมตัวนี้มันเข่าคางคอยได้เนี่ยแวบเป็นว่ามันเลยเห็นเลยมันเป็นเองนั่นไปมันเข่าคางฉัน
โอ้ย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 มาสิพัง
เขาพูดมันสั่งเขาได้นี่
แม่แม่แม่อ่ะในโต๊ะครับ
โพดแล้วล่ะเตี๋ย
พัดลมสามตัว
แล้วไป
กดแล้วค่ะ
แล้วเรียบร้อย
ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อนว่า
เอาแบบเล็กเลยมันจะบ่พังพ่อแบบเป็นเล็กเลย
แบบเขาบ่แบบเขาช่าง2,000
แบบเล็กแต่ว่าเอาแบบ
1,800ผมไปดู
ได้เต็นท์ใหม่ น้ำไม่รั่วไม่ไหล แต่ว่าน้ำจะท่วม
พี่เลี้ยว
หืม โอ้อันนี้เบิ่งอยู่ แต่มันอีหยัง
ผมไปดูอยู่แมคโครอยู่1,800
แบบนี้มันหักเป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก ตัวต่ำแล้ว
อันเจ้าเลยจ้ะเนี่ย
18 นิ้ว
คนจะเรียกกินไป
8
ที่นอนที่นอนไปไหนก็ไปข้อห้องเนาะ
เบิ่ง เห็นแต่หัว อีหยังดอก
โอ้ยหัวหนาไอ้พูดกินไปส่งจังว่าผู้มือเช้านี่ ท่านโดนขอบคุณ แม่หมูตาแดดแม่หมูแดดเดียวที่โดนเขาไปส่ง
เบิร์ดมือโดนมาซักไปให้
ท่านโดนเอากล้วยไปให้
บ้านทักทั้งร้อยเอ็ด
โอ้แม่ที่หนูหัวหนูหัว
ตัวละ1,800
หนูซ่อมตาแม่แล้วมันจะอยากนานแล้วแต่อยากหัวไหมค่ะ
บ่ป่วยอะไรทีเดียว
เฮ็ดเสือดีดี
ไปได้ยินเสียงมันแล้วมันชอบมาไปนั่งตาไม่เอาไปไม่เอา
โอ้ หายใจแน่เด้อหัวนั่น หัวน่ะหายใจแน่
ถ้ามีโจร
โอ้ย มัน
ถ้ามีโจรมาลักของห้องไว้เนาะค่ะมาลักอยู่หน้าห้อง
เนี่ย
จะหนูไปส่องตาแม่หนูสิหัวโจร
เห็นแต่หัวติ
มันชอบแบบแต่อย่างหัวเลย
หัวมัน บ่ดูผ่านตาแมวหัวมันจะใหญ่ๆตัวเล็กๆไง
ซองไงเฮ็ดจังได๋คุณผู้ชม
โอ้ย
ไปได้ยินเสียงมันหัวมันหัวมัน
กล้องมันเลี้ยวไปมันใหญ่ดิ
แมนหัวสีใหญ่โตสีน้อยไหม
50 บาทเลยเนี่ย
ก็เป็นโปลิโอ
ว้า
หัวใหญ่ละโตรีบนะ
โอ้ย ซักแล้วซักแล้ว
เมื่อน่ะอันเพราะของพ่อปุ้ยน่ะติดแล้วเนี่ย ติดตาแมวเอาพี่ริ้วไป
อย่าแกล้ง ไม่เล่นด้วยแล้ว
ที่ได้นอนมาเป็นนอนน้ำกันหรือมาแกล้งกันเนี่ย
แต่ว่ามันเบิกมันเลยแม่มันตื่นขึ้นมาเลยเนาะ
เออ
มันจะบอกว่าไม่ไปเปิดประตูหลังบ้านอยู่ ประตูหลังบ้านต้องถึงมาประตูหน้าอยู่ทั้งที่แม่
ไปไกลเกียร์ไม่ออกประตูหลังบ้าน
แม่หนูไปพ่อป้าแม่เอ้านี่มันประตูหลังบ้านตัวนี้มาเขาพูดว่าหน้าบ้านแล้วลูกพี่หน้าบ้านอยู่ทั้งที่
รู้เปล่าอะไรจำพ่อแม่หนาลูกคอยบ่คุยเลยนอนบ่ได้ท่าแป้ง
ไม่ท้ายอย่างเลย
บ่ได้ท่าหยังเลยนะ
สภาพ
นอนสับเลย
แม่
นอนหลายๆในเด้อปะเนี่ย
เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นลุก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 น้ำ
มันย่านคือกันคือเทศเสร็จแล้วมันเป้า
หัวพ่อก็ดีนะเขาก็ว่าสองคนแม่ลูกขึ้นเมียแท้ก็เลยโทรไป
มันก็ตื่นเหมือนมันเพื่อน
แต่ก็ไม่ใช่แหม่มก็ตื่นบ่าย 3
เจ้าต้องตั้งนาฬิกาปลุกแม่บัดนี้
มาเลย
มันทำเวลาตื่นมา3 ทุ่มเลย
หนูจังนอนกดค่ะลืมเลยไปนี่
ทำไม
อาบน้ำอาบน้ำนอน
โอ้
แม่ตื่นมาป่าผมเนี่ย
แน่ ลูกขายแล้ว
เอาแล้วแม่กับลูกเขา
โอ๊ย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะ ฝากไว้กับเสียงหัวเราะและยิ้มนะคะ ฝากช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเนเด้อ สวัสดีค่ะ
กับการนอนเด้อ